นี่เดี๋ยวนี้ติดกิฟต์ดำเลยเหรอใช่ผมดำเพรผมดำแล้วโอ้โหพี่ใช้ไลโอโอพี่ใช้ไลโอผมมั็นระยยาวเร็วจริงเหรอจริง้น้องจ๋าลองไปใช้ดูดิเอาที่เอาที่คือคือคือผมน้องจ๋าล่วงป่ะล่วงถ้าล่วงนะหยุดใช้ยี่ห้ออื่นๆเลยนะแล้วลองเอาไอ้ไลโอพี่นี่ไปใช้พี่ให้ไม่เกินเจ็ดวันลองดูพท้าเลยว่าดูดิมันจะล่วงอีกไหมจริงๆคือคือพี่อยากให้เห็นเลยอ่ะ แล้วผมันแล้วพอฉีดไอเซรั่มเนี่ยนะ,ะผมมันจะขึ้นเร็วมากอของพี่อ่ะลำบากคนไหนรูป้ป่ะคือพี่อ่ะเป็นคนที่ผม,มองอ,อกมาก่อนแล้วไงแล้วพอพี่ทําสีผมอ่ะน้องจ๋าพอพี่พี่ใช้อะไรโอ้ธรรมดาพี่เดือนเดือนกว่าสองเดือนอะไรเงี้ยถึงทำแต่เนี้ยสองอาทิตย์แม่งคือผมมันจะยาวขึ้นไห่เห็นเลยว่างอกไม่กอกแล้วมันก็ตแต่ออก็เออคือมันยาวเร็วไนะ <ทำ S 2> ง,งมันไปกระตุ้นเลยอย่างเงี้ย ผมจะลองใช้ดูดิจะเห็นว่าผมผมไม่รู้จริงจริงแต่ผมที่ยาวจริงเลยยาวนี่แป๊บเดียวนี่เพิ่งตัดเองนะยาวแล้วครึ่งปีหลังไว้บอบแล้วเนาะอยากไว้มากอยากใส่นงกุดด้วยกันชัยกำเนิดพลอยไลโอกำเนิดผม